ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะ <coughs> วันนี้นะคะพี่จะมา random reading ค่ะ ในหัวข้อที่ว่า เอ่อ เวลาที่เขามาส่องเรานะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่เขาแบบ เอ๊มาส่องเราอะไรอย่างนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรเนาะ ก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ไม่ใช่การอ่านดวงโดยรวมเนาะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ก่อนที่บาร์บี้จะไปทุกๆอย่างเลยนะคะ บาร์บี้จะมีประชาสัมพันธ์ทุกคลิปเลยก่อนที่จะถึงปีใหม่นะคะ บาร์บี้เปิดคอร์สใหม่นะคะ ห้า คอร์สด้วยกันนะคะ เรียนจริงๆตอน ต้นปีหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นราคา Early Bird ซึ่ง จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ จะมีคอร์สจิตวิทยาด้วย แล้วก็จะมีคอร์สเกี่ยวกับไพ่นะคะ คอร์สที่หนึ่งเป็นไพ่ยิปซี Advanced นะคะ อย่างที่บอกกันว่าบาร์บี้สอนไพ่ยิปซีแล้วนะคะ แต่ว่าไพ่ยิปซี Advanced เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการดูไพ่กลับหัวนะคะ การดูไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม การดูฤกษ์ยามนะคะ การดูเกี่ยวกับเอ่อ ละเอียดขึ้นนะนะคะ ในในเรื่องของแบบ Advanced หรือ Professional มากขึ้น หรือการดูแบบ YouTube นะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากลงเรียนนะคะ บอกเลยว่าทุกคอร์สราคาหลักร้อยค่ะทุกคน แล้วถ้าราคาเต็มนะคะ บอกเลยว่า สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน อัพบวกบวกแน่นอน อันนี้บาร์บี้พูดจริงๆนะ แต่ว่าบาร์บี้จะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น ถ้าทักมาถ้าทักมาหลังจากที่พี่ปิดรับแล้วคือพี่ไม่รับแล้วนะคะ แล้วก็ราคาจะราคาเต็มเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามาบี้สอนไพ่ยิปซีราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะ ดังนั้นถ้าใครสนใจราคา หลักไม่ถึงพัน ก็รีบๆแอดไลน์มาสมัครนะคะ จะมีไพ่ยิปซี Advanced คอร์สที่หนึ่งนะคะ คอร์สที่สองจะเป็นไพ่ Romance Angel นะคะสำหรับคนที่อยากดูไพ่ Oracle นะคะ อันนี้คือคอร์สที่สองนะ ตื่นเต้นมากทุกคน คอร์สที่สามนะคะ จะเป็นไพ่เอ่อไพ่ Romance Angel เนี่ยจะเป็นไพ่ Oracle ที่ใช้ดูเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหม ส่วนไพ่นี้นะคะจะเป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ ไพ่พระพิฆเนศจะดูเกี่ยวกับเรื่องการประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่บูชาพระพิฆเนศนะคะ บาร์บี้ก็เป็นลูกพระพิฆเนศเหมือนกันนะคะ บาร์บี้ใช้ในการทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน การประสบความสำเร็จ ความรักก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บาร์บี้ไม่ออกหน้ากล้องเพราะว่าบาร์บี้ไม่ค่อยทำเรื่องงานเงินในในคลิป YouTube นะคะ ก็อันนี้เปิดสอน อันนี้เปิดสอนนะคะ และคอร์สที่สี่จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับอ๋อการดูเบอร์มงคลนะคะ เบอร์มงคล บัญชีมงคลนะคะ ทะเบียน รหัส เอ ที เอ็ม นั่นนี่นู่นนะคะ หลังจากนี้บาร์บี้ก็จะดูเบอร์มงคลนะคะ แล้วก็ คอร์สสุดท้าย อันเนี้ยอยาก represent มากนะคะสำหรับคนที่ คือคอร์สเนี้ยจะดีมากๆสำหรับคนที่ move on เป็นวงกลมนะคะ ชื่อคอร์สว่า จุดจบการ move on เป็นวงกลมนะคะ คือสำหรับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะสำหรับคนที่เจ็บปวดในเรื่องของความรักอกหักเสียใจนะคะ อันนี้เป็นคอร์สจิตวิทยา ซึ่งคอร์สจิตวิทยาของบาร์บี้จะราคาแบบ ราคาสูงมาก แต่ว่าอันเนี้ยบาร์บี้เปิดตัวให้นะคะ ราคา จึ้งมากนะคะ ใครที่สมัครหลังจากที่บาร์บี้ปิดรับไปปุ๊บ อัพราคาเป็นราคาปกตินะคะ ถ้าใครสนใจนะ คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ คนที่มีบาดแผลเกี่ยวกับอดีต คนที่มีปมในความรักอกหักบ่อยนะคะ มาบี้ดูแลเคสเนี่ยมาประมาณพันกว่าเคสแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยรับรองนะคะ การที่ลงคอร์สเนี้ย จะรักษาเยียวยาคุณแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ผลลัพธ์เนี่ยจะได้มากหรือน้อย มันแล้วแต่บุคคลว่าคุณให้ความร่วมมือแค่ไหนนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจรีบแอดไลน์มาถามมาบี้ได้เลยนะคะ และใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากปรึกษาส่วนตัวโทรคุยอัดคลิป หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะอ่ะขออภัยนะที่ประชาสัมพันธ์ยาวหน่อยแต่ตื่นเต้นมากนะคะ อยากให้ทุกคนมาลงเรียนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าบี้จะเปิดคอร์สเรื่อยๆเนาะแล้วก็อันเนี้ยเป็นราคาพิเศษนะคะ ถ้าบาร์บี้ปิดรับแล้วจะราคาเต็มทันทีนะ อันนี้พูดจริงๆไม่จกตานะคะ ถ้าบาร์บี้จกตานี่คือมาด่าบี้ได้เลยนะคะ ให้ราคาพิเศษแค่เฉพาะ จำกัดอะบาร์บี้มีจำกัดเฉยๆ อยากอยากให้ทุกคนมาเรียนสดไม่ใช่อะไรนะคะ แล้วก็ นี่ขออนุญาตขายของวันนี้เราจะมากิน โอ๊ยตื่นเต้นแป๊บนึงนะ เอ้ยทุกคนนี่น้ำปลาหวาน เดี๋ยวดูนะ บาร์บี้ยังไม่รู้เลยอะว่ามะม่วงอะมันเป็นอุ๊ยมันเป็นมะม่วงมันหรือเป็นมะม่วงเปรี้ยวแต่ส่วนตัวบาร์บี้ชอบมะม่วงเปรี้ยวนะคะ น้ำปลาหวานกุ้งแห้งแบบเยอะมากจึ้งๆนะคะ สูตรของเรา อือหือ อือหือ คือมันดู เราใช้ น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก กินได้นะคะ แต่กินก็ จิ้มพอประมาณนะทุกคน แต่บาร์บี้ลดน้ำหนักบาร์บี้ก็กินได้น้ำตาลมะพร้าวแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ อื้อหือ ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะ มาเริ่มเลยเดี๋ยวก่อน อื้อหือ มะม่วงเปรี้ยวไม่ใช่อะไร เข็ดฟันมาก <laughs> เป็นคนชอบกิน ทุกอย่างที่ขายคืออินมาก มะม่วงเปรี้ยวคือแบบที่สุดนะคะ เอาไปจิ้มแบบมะม่วง ไปจิ้มอะไรได้หมดเลยอะ มันแบบ มันปังมาก จิ้มอะไรก็ดือทุกคน แล้วแต่เลยชอบมะม่วงมัน มะม่วงเปรี้ยว มะกอก นั่นนี่นู่นกินได้หมดเลยนะคะ เขามาส่องเราแล้วเขารู้สึกยังไงคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย อ๋อ แซ่บ หุยแต่ว่าคนทักมาโรงเรียนเยอะมากเลยนะทุกคน ก็รีบๆหน่อยนะ เพราะว่าบี้รับจำนวนจำกัดนะคะ จะบอกว่า คือยังอึ้งตัวเองอยู่เลยว่าแบบเออ จะเปิดคอร์สต้นปีหน้างั้น งั้นขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยละกันนะคะ คือตื่นเต้นมากก็โอเคอะราคา Early Bird ก็คือให้ราคานี้เลย เพราะว่าถ้าเปิด full course เต็มก็รู้ๆอยู่แล้วนะว่าบาร์บี้สอนไพ่ยิปซีเท่าไหร่อะไรยังไงนะ มันไม่มีราคานี้แน่นอน เอาจริงๆดูดวงยังยังแพงกว่าเลยอะ <laughs> ดูดวงยังแพงกว่าเลยอะเปิดคลาสสอนนะทุกคน เขาส่องเราแล้วเขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยอะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ เอ๊ะ คนที่คุณถามถึงนี่เอา account ปลอมมาส่องวะเนี่ย Justice โอ้ย คือเอาจริงมาบี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เรื่องราวแบบ เรื่องรักสามเศร้า เรื่องแฟนเก่านี่คือไว้ใจบาร์บี้ได้เลยนะ คือเรื่องราวมันเหมือนเรื่องเดิมๆ อะไรแบบเดิมๆตลอดเลยเนาะ คือประเด็นมารู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงอ่ะ อาจจะเป็นคนที่เป็น King of Pentacles นะ เอาจริง คนนี้มีฟอร์มมีมาดเยอะ ถ้าเขามาส่องคุณอ่ะ ส่วนมากนะเขาจะไม่ค่อยแบบ บาร์บี้รู้สึกว่าลักษณะลักษณะทุยลักษณะบุคลิกเขาเนี่ย ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ เอ่อ what is called เขาดูเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดูเหมือนเด็กอะเออ แบบดูดูเป็นคนที่สุขุม ดูเป็นคนที่อาจจะหน้าที่การงานดีนะคะ ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง ดูเป็นคนที่แอคอะเออ ขี้เก๊กหรือเปล่าไม่ มันไม่สำคัญที่แบบว่าเขาอะจะแบบอายุมากกว่าเราหรืออายุน้อยกว่าเรานะ แต่ว่ามามี่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชอบความ luxury แบบชอบความหรูหราหมาเห่านะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มามี่รู้สึกว่ามีเกณฑ์นะ คนคนนี้แบบจะใส่แบรนด์นงแบรนด์เนม หรือว่าชอบดูแลตัวเองแบบไอ้ภาพลักษณ์ภายนอกนี่ดูแบบดูสร้างภาพมากเลยนะ <laughs> ดูว่าเป็นคนที่แบบเนี้ยบนะคะ แต่งตัวดี ดูเป็นคนที่ดูบางทีแต่งตัวเกินอายุด้วย แล้วก็อาจจะแฟชั่นจ๋า คือดูดูเป็นคนรักษาภาพลักษณ์มากเลยคนคนนี้ แล้วก็ชอบแต่งตัวแบบโอ้โห จัดเต็มเอยอะไรเอย หรือว่าแต่งตัวชอบทำให้ตัวเองดูภาพลักษณ์ดีเอาง่าย แล้วก็เขาดูเป็นคนที่ไม่ได้ มีบุคลิกแบบเจาะแจ๊ะหรือพูดมากหรือว่าส่องคนนั้นคนนี้ไปทั่วอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เป็นคนบุคลิกแบบนั้นอะเออเท่าที่เรารู้สึกนะรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนการงานดีด้วยนะหน้าที่การงานดีเป็นคนมี passion เป็นคนที่ ดูประสบความสำเร็จอะดูเป็นคนที่แบบขยันทำงานดู act ดูแบบอาจจะเป็นตำแหน่งงานดีอะไรอย่างเงี้ยการศึกษาสูงดูมีชาติตระกูลอะเออ โอ๊ยพูดมา พูดมาแบบทุกอันก็คือเออดูเป็นคนมีชาติตระกูลดูเป็นคนที่แอคแอคแอคอยู่อะแล้วก็ถ้าถ้าถ้าดูบุคลิกนะรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบมาส่องคุณโดยการแบบ ให้คุณรู้หรอกเอาจริงๆนะคะไม่มานั่งกดว้าวแบบดูแบบอะไรปัญญาอ่อนเนี้ยไม่ค่อยนะดูเป็นคนที่แบบเก็บมาดอะเก็บทรงอะเออนะคะแล้วก็ แล้ว ส่วนใหญ่ละกันนะคะไม่ไม่ confirm ว่าทุกคนเพราะว่านี่คือการอ่านรวมเขาจะมีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วการที่เขามาส่องคุณเนี่ยมันรู้สึกว่าเขาใช้ account ปลอมมาส่องหรือใช้ account หลุมมาส่องเพราะว่า ไพ่ Strength เนี่ยอาจจะหมายถึงคุณและเขาอาจจะเคยมีประเด็นกันก็ได้นะว่าแบบเคยไม่ชัดเจนต่อกันแล้วเคยแบบเฮ้ยแฟนจับได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บล็อกกันไปก็ได้นะคะคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วใน Facebook Instagram หรือ unfollow กันไปบล็อก ไลน์ บล็อก WhatsApp บล็อกอะไรหมดเลยแล้วก็ Strength บาร์บี้รู้สึกว่ามันมีโอกาสมีเกณฑ์ด้วยว่าคนของเขาอ่ะแบบ ไม่อนุญาตให้ ให้ติดต่อคุณนะคะ หรืออีกนัยนึงก็คือเขาเขาใช้ account ปลอมมาส่องเพราะเขาไม่อยากให้คนของเขาเข้ามาเห็นแล้วก็รู้ว่าเอ๊ะคุณและเขาเนี่ยมี something กันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า มันก็มีอีกกรณีหนึ่งที่บาร์บี้รู้สึกได้ว่าคุณอาจจะเคยโดนจับได้กันว่าว่าเนี่ยเออ ว่าแบบมีประเด็นกันอยู่อะเออนะคะกับคนของเขานะคะ แล้วยังไงต่อ ถามว่าเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณฮอต you know แบบดูมีเสน่ห์ดูลึกลับซับซ้อนดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดูเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ ดูแบบ เอ่อ อาจจะทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยแล้วก็ดูเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยน่าจะมีคนเข้าหาเยอะมากๆดูเป็นคนแบบมีคนมาจีบเยอะอะไรอย่างเงี้ยมี choice มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ท่าทางอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้เออไม่ใช่เจ้าชู้สิดูมีเสน่ห์เออนะคะดูเป็นคนที่ คุณดูคุณดู attract attractive เอ่อดูแบบ ดูเห็นแล้วมันดึงดูดอะเออดึงดูดนะคะ แต่เท่าที่ดูบาร์บี้มองว่าเขา เขามาส่องคุณบ่อยไหม บาร์บี้ว่าเขาไม่ค่อยส่องคุณบ่อยนะ อืม เพราะว่าคือ มันเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะส่องไปทำไมอะ ส่องไปก็เท่านั้น ส่องไปก็ ก็ไม่ได้คุณมาครอบครองอยู่ดีอะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ หนึ่งคือ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว สองคือ หนึ่งคือเขามีครอบครัวแล้ว สองคือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกัน แต่ว่าไม่มีสถานะกันมาก่อนนะคะ ที่มาบี้เห็นเนาะ เอ เดี๋ยวมาบี้ขอดูนิดนึงนะคะ ว่าแล้วความรู้สึกของเขาที่เวลาเข้ามาส่องเราอะ เขารู้สึกยังไงอีก เขาไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า คือเอาจริงๆว่าคุณกับเขาน่าจะเคยมีประเด็นที่เดินออกจากชีวิตของกันและกัน เหมือนประเด็นมันไม่ค่อยดีอ่ะ คุณระหว่างคุณกับเขาอ่ะ อืม ประเด็นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ หมายถึงว่าไอตอนเลิกกัน ไอตอนจบความสัมพันธ์กันอ่ะ มันเหมือนเอา ถ้าเกิดพูดตรงๆ เหมือนคนมองหน้ากันไม่ติดแล้วด้วยซ้ำอ่ะ มัน มันเกิดจากการที่แบบเฮ้ยถูกจับได้ แล้วก็ต้องเลือกครอบครัวนะ เออ แล้วก็คือต้องเลิกลากันไปนะ มันเหมือนการจบกัน จริงๆ เท่าที่พี่ดูนะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนคุยกันก็ได้ ไม่ ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย หรืออาจจะแอบคบก็ได้ แอบแซบ แต่ก็ไม่ชัดเจน แล้วตอนที่อยู่ด้วยกันมันเหมือนแบบให้คำปรึกษากันดีอะ เออ เป็นคนคุยที่แบบ ให้คำปรึกษากันดีอะ เขาเรียกว่าอะไรแบบ คุยกันได้ทุกเรื่องอะ เออ แล้วแบบ มัน มันดีอะ มันกลมกล่อม มันแบบ มันให้คำปรึกษากันและกันอะไรเงี้ย มัน มันแฮปปี้ตรงนั้นอะ แต่พอมันเกิดเรื่องขึ้นมา คือมันจำเป็นจะต้องเลือกอะ แล้วก็เขาก็คงต้องเลือกความถูกต้อง เลือกศีลธรรม เลือก เลือกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หรือเรื่องราวสลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ มันทำให้ มันทำให้ตัวเขาเวลาส่องคุณทีไรมันก็รู้สึกเจ็บปวดอะ เออ แบบ เขาเองก็ยังไม่ได้อยากเลิกคุยกับคุณ ส่วนตัวคุณเองมาบี้ก็รู้สึกว่าคุณก็คงไม่ได้อยากเลิกคุยกับเขา แต่มันจำเป็นจะต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ นะคะ สองถ้วยถูกต้องมันเป็น third party คุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนเก่ากันสิบดาบยี่สิบดาบ oh my god คือมี someone hurt อะความสัมพันธ์นี้คุณคนที่คุณถามหนึ่งอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะเป็นแฟนเก่าที่ move on ไม่ได้จากกัน หรือเคยคบกันอะไรแบบนี้นะคะเนี่ย ทุกคนดูยี่สิบดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะหนึ่งคือ เขาอาจจะยังรู้สึกตอนนี้ก็ได้นะคะรู้สึกเจ็บปวดนะ ที่ ที่มาที่ที่แบบเลิกกับคุณไปอะหรือสอง คุณเขาอาจจะทำคุณเจ็บปวดแบบยี่สิบดาบเลยคือความสัมพันธ์นี้มันมีคนใดคนหนึ่งอะเจ็บปวดแบบยี่สิบดาบเลยนะเว้ยยี่สิบดาบคือเจ็บมากเลยนะเจ็บแบบเจ็บสุดๆเจ็บเจียนตายเจ็บเจ็บที่มันมันความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้อะ เออแต่ทีเนี้ยมันก็เลยแบบ แล้วมันก็ลืมกันไม่ได้ด้วยอะนะคะ ดูเหมือนแบบเป็นแฟนเก่าอะเป็นแฟนเก่าที่หรือเป็นคนคุยเก่าที่มันลืมไม่ได้อะแล้วแบบเอาจริงๆป่ะคุณคุณไปส่องเขาคุณก็ hurt นะเขามาส่องคุณเขาก็ hurt อืม แล้วยิ่งเห็นคุณมีเสน่ห์ขึ้นมีคนเข้าหาขึ้นอะไรแบบนี้คือเขาก็ไม่ได้อยากเห็นภาพนั้นน่ะเออคือเขาไม่ได้ครอบครองแล้วเขาก็ไม่ได้แบบอยากเห็นภาพนั้นป้าว่าเออว่าคุณมีคนอื่นแล้วว่าคุณแบบ happy without เขาแบบมีความสุขโดยที่ไม่มีเขาอะไรแบบนี้คือเขาก็ไม่ได้รู้สึก happy ที่จะมองเห็นตรงนั้นน่ะเออนะคะเหมือนโรคเหมือนคนโรคจิตไหมเออเวลาที่แบบว่าเห็นมันมารู้สึกว่าทุกคนโรคจิตหมดส่วนใหญ่ด้วยนะที่เลิกกับแฟนเก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มักจะชอบเข้าไปสาปแช่งนะคะ ถึงบอกว่าเหมาะกับคลาส move on เป็นวงกลมมากเลยจุดจบการ move on เป็นวงกลมของบาร์บี้มากเลยคนที่ชอบสาปแช่งแฟนเก่านะคะคนที่ชอบอาฆาตแค้นนะ <laughs> คนที่แบบ move on จากแฟนเก่าไม่ได้นะคะคนที่เจ็บปวดกับเรื่องในอดีตเอาตัวเองออกมาจาก อดีตไม่ได้นะคะเหมาะกับคลาสนี้มากเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนยังอาฆาตแค้นแฟนเก่านะคะคือเป็นโรคจิตนะคะชอบเข้าไปส่องแฟนเก่าแล้ว พอไปเห็นมัน แบบกินหรูอยู่ดีพอไปเห็นมันแบบ โอ๊ยกับแฟนใหม่คือแบบโอ๊ยตัวติดกันเป็นตังเมอาแค้นจัดนะคะแล้วก็ คือเอาตัวเองออกจากลูปนี้ไม่ได้นะคะคือมัน มันไม่ได้อะมันมันต้องโดนมากนะคะคลาสนี้ ดังนั้นเนี่ย หยุดส่องเนาะ <laughs> ยิ่งส่องก็ยิ่งเจ็บยิ่งส่องก็ยิ่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบตัวเขาเองก็เหมือนกันเขาก็ไม่ค่อยได้อยากส่องคุณหรอกแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเขาส่องไหม เออส่องปะ เท่าที่บาร์บี้เห็นในไพ่ก่อนนะก็คิดว่าส่องแต่ส่องไม่มากนะคะ แล้วเขาส่องไหม สิบดาบอะนะ เอาจริงๆป่ะ เขาส่ง แล้วก็เหตุการณ์ที่คุณเลิกกับเขาอาจจะเป็นการเลิกแบบกระทันหันก็คือ เอาจริงนะ บางคนอะอยู่ดีบล็อกกันเฉยเลยโดยที่แบบ เอ้า กูทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ก็เพราะว่าแฟนเขาจับได้ไง เออ คือ อย่างที่บอกอะพี่เคยเล่าให้ฟังเนาะ มันเคยมีคนนึงเป็นคนคุย มันบอกว่ามันจะไปฟิตเนส <laughs> เขาบอกว่าเขาจะไปฟิตเนส ป่านนี้ผ่านมาสิบปี เขายังไม่ออกจากฟิตเนสเลยค่ะทุกคน <laughs> คือแบบนางบอกว่า เอ้ยเธอ เดี๋ยวเราแบบ เดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวเราไปฟิตเนส พอสักพักหนึ่งคือเลิกคุยกันไปเลยจ้า คือแบบ โห มึงไปฟิตเนสแบบสิบปีแล้ว เขายังไม่กลับจากฟิตเนสเลยนะทุกคนนะ หรือว่าแบบตัวคุณเองก็อาจจะช็อกช็อกอะว่าแบบ เอ้า เลิกกันแบบกระทันหันนะคะ งงง <laughs> งงแล้วแบบบางคนอะนะ อย่างที่บอกว่ายึดติดว่าเฮ้ยตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าทุกคนไม่มา consult กับบาร์บี้อย่างเงี้ย หรือทุกคนไม่มีไม่รู้เหตุผลอะไร ไม่มาดูดวงไม่อะไรเงี้ย บางทีคุณอาจจะคิดไปเองว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะ คือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ ปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เราอะ แต่มันอาจจะไปอยู่ที่เขาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถูกปะ คือมันมันมีหลายคนมากเลยนะที่เลิกกันแบบกระทันหัน แล้วมันไม่ได้คำตอบอะว่าแบบ ว่าว่า ว่าทำไมถึงเลิกกัน เออ แล้ว แล้วแบบว่าทำไมไม่บอกบอกเลิกกันตรงๆล่ะอะไรเงี้ย มัน พอไม่ได้รับคำบอกเลิก พอไม่ได้รับ เอ่อ การ confirm ที่แท้จริงอะ หรือบางทีเขาอาจจะอ้างเหตุผลอื่นอะ ที่มันดูแบบไม่ make sense อะ ไม่ อะไรไม่เกี่ยวกันป้าอะไรเงี้ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนมีคำถามในใจ พอมีคำถามในใจปุ๊บ พอมันไม่เคลียร์ปุ๊บ มันก็ทำให้เรา move on ยาก เข้าใจป่ะ เออ มันมีอีกหลายคนนะคะ ที่รู้สึกแบบนั้น ตัวเขาเองก็ เขารู้อยู่เต็มอกอะว่ารู้สึกว่าเขารู้อยู่เต็มอกว่าทำไมทำไมถึงเลิกกัน แล้วเขาเองก็ เขาเองก็ยังรักคุณนะ เท่าที่บาร์บี้เห็น เขายังหลงเสน่ห์ในตัวคุณอยู่ แต่เขาจำจำเป็นต้องเลิก เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ความถูก ต้องนะคะ มากกว่าความถูกใจนะคะ ประมาณนี้ อืม มันเป็นอะไรที่จี๊ดนะคะ เขามาดูเราไหม ดูค่ะ ส่อง แต่ไม่บ่อยนะคะ ส่องอยู่นะคะ ส่องอยู่ เพราะว่ายังเสียดายอยู่นะคะ ดูลัคนาราศีนะคะ มังกรค่ะ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกุมนะคะ อ่า ไพ่ Romance Angel นะคะ ใครที่มีอยู่แล้ว แล้วก็อยากเรียนนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ขอให้มาสมัคร ภายใน เวลาที่กำหนดนะคะ Let your friends help worth waiting for. Release your ex, calling of your soulmate. Keep an open mind, get to know each other. อ่า ไพ่ที่นางฟ้าแนะนำมาพี่รู้สึกว่า จริงๆอะ ถ้าเรื่องนี้คุณหาทางออกไม่ได้อะ คุณอาจจะต้องให้เพื่อนคุณหรืออาจจะต้อง ไม่ใช้คำว่าเพื่อนก็ได้อาจจะเป็น consult แบบว่าวิก็ได้ consult คือคนที่ให้คำแนะนำนะคะว่าวิใช้ ใช้คำว่า consult นะหลังจากนี้ไม่ได้ใช้คำว่าดูดวงโดยเฉพาะเนาะ เอ่ออาจจะต้องให้คนอื่นน่ะช่วยเพราะว่า คือ คนที่ไม่มีประสบการณ์กับคนที่มีประสบการณ์มันต่างกันเลยนะแต่ถามว่าทำไมทำไมเราถึงต้องเสียตังค์ให้กับหมอดูทำไมเราต้องเสียตังค์ให้กับคนที่เป็นโค้ชทางด้านจิตวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะความต่างมันคืออะไรรู้ไหมคะ ความต่างคือ ถ้าคุณไปถามเพื่อนถามคนรอบข้าง เขาก็มักจะให้คำปรึกษาตามประสบการณ์ของเขาถูกปะ ตามประสบการณ์ที่เขามีอ่ะเออเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่เจอกับตัวมันไม่มีใครเข้าใจหรอกถูกปะไม่ว่าจะเป็นมือที่สามไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเลิกอะไรก็แล้วแต่คือถ้า ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะเขาจะไม่มีทางเข้าใจแบบอย่างลึกซึ้งถูกปะ การที่คุณขอคำปรึกษาใครอ่ะถ้าเขาเข้าใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกับเขาตอบไปตามประสบการณ์ของเขาคุณจะรู้สัมผัสได้เลยว่ามันต่างกันมากนะคะ แล้วการที่คุณต้องมาปรึกษาโค้ชทางด้านจิตวิทยาหรือคุณต้องมาปรึกษา เอ่อหมอดูหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะอะไรเพราะว่าเขา ผ่านเคสมาเยอะอะโดยเฉพาะคนที่รับดูดวงส่วนตัวหรือรับโคชชิ่งเยอะๆอะ มักจะเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญมากกว่าถูกปะ ดังนั้นเนี่ยมองปั๊บเดียวบางทีรู้เลยอะเออว่าแบบเคสไหนเป็นเคสไหนเคส by เคสยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวลำพังบางทีเราหัวเดียวกระเทียมลีบนะคะบางครั้งอาจจะไม่พอนะคะอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยหรืออาจจะต้องให้คนที่เขามีประสบการณ์ทางด้านเนี้ยช่วย มันจะได้แนวคิดอะไรที่มันหลากหลายมากกว่าที่เราอาจจะเอ๊ะเราไม่ได้ฉุกคิดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ release your ex เนาะ มันก็ต้องปล่อยอะค่ะปล่อยพลังงานนี้ไปเพราะว่า ถ้าเราไม่ปล่อยเราก็จะยึดติดกับอดีตอยู่แบบนั้นนะคะตัวเขาเองก็เช่นกันเนาะเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ release กันแต่ว่าก็ยังลืมกันไม่ได้เนาะ เท่าที่ดู แล้วก็เนี่ยในเรื่องของความต่างชาติศาสนาในเรื่องของ กฎเกณฑ์ rules ต่างๆเรื่องที่บาร์บี้บอกไปว่า ถูกต้องนะคะต้องทำตามความถูกต้องมากกว่าถูกใจบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องครอบครัวรักสามเศร้าก็ได้นะ บางครั้งเรื่องที่มันเกิดขึ้นสำหรับแรนดอมนี้อาจจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมก็ได้นะคะ บางคน ก็มีนะ บางทีเคยเป็นเหมือนกันมีแฟนต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะต้องมีการตกลงกันว่า เอ๊ะ แล้วใครจะต้องมาเปลี่ยนศาสนาหรืออะไรแบบเนี้ย มันบางครั้งบางศาสนาเขาอาจจะมีกฎเกณฑ์บังคับในการที่ เออ ถ้าเกิดว่า คบกันก็คือต้องเปลี่ยนศาสนานะอะไรแบบเนี้ย บางครั้งมันอาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะคะ หรือในเรื่องครอบครัวเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ในการที่มีต่างชาติต่างศาสนามา มาเป็นสะใภ้มาเป็นลูกเขยอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็มีเกณฑ์เป็นครอบครัวแบบในเชิงพ่อแม่ด้วยนะคะ ก็เกี่ยวข้องด้วยนะคะ Word waiting for นะคะ เขาบอกว่า คือบางครั้งเราต้องขจัดพลังงานในอดีตออกไปก่อนอะไม่งั้นน่ะ เออสิ่งที่เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคู่แท้ของเราอะ เขาก็จะมาช้าขึ้นอะนะคะ บางทีถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าคนที่เรานึกถึงอะเขาไม่ใช่สำหรับเราอะแล้วเรายังคงกอดเก็บอดีตอยู่อย่างนั้นอะมันก็เหมือนกับตู้เสื้อผ้าที่มันเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเก่าๆอะแล้วมันจะมีพื้นที่ใหม่ๆมาได้ไงแล้วแล้วคือมานั่งอดควรว่าเฮ้ยทำไมคู่เรายังไม่มาสักที เพราะว่าคุณยังไม่ release your ex เนี่ย เออคุณยังไม่ปลดปล่อยพลังงานในอดีตแล้วคู่คู่คู่ที่มาเขาจะมาได้ไหมอะถูกปะเหมือนรถเมล์อะเวลารถเมล์หรือรถโดยสารอะไรก็แล้วแต่คือมันที่นั่งมันเต็มแล้วอะแล้วเขาจะมาได้ยังไงอะถูกปะคุณก็ต้องรอไปอีกอะเพราะว่า คุณไม่ยอมปล่อยพลังงานในอดีตแล้วคนใหม่จะมาเมื่อไหร่อะคือถ้ายิ่งปล่อยยากเขาก็จะยิ่งมาช้าขึ้นอะเข้าใจปะเออดังนั้นก็ต้อง release your ex เนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองกับสำหรับคู่ที่เขาแบบใช่จริงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนเก่าจะใช่ ก็ไม่เป็นไรถ้าคนเก่าจะใช่ใช่ปะก็ปล่อยเขาไป หมายถึงว่า ปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาเข้ามาเองอ่ะเออ get feel ปะ ถ้าเอ้ยถ้าคนเก่าถ้าคนเก่าจะใช่ก็คือปล่อยให้ปล่อยให้ทุกอย่างแบบเออเขากลับมาเองหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ข้อความอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกอะไรนะเป็นข้อความ อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ เพราะรอยยิ้มของเธอเยียวยาหัวใจ การได้พบเจอกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความฝันกับความจริงนั้นตรงข้ามกัน เขาอยากบอกอะไรกับเราคะ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน ฉันไม่เคยลืมวันนั้น จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง หยิบมาสองใบเนาะ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ บอกแล้วนึกว่าจะเป็นแฟนเก่าคนเก่านี่แหละ ความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอนะคะ โอเคนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปของคุณ ก็คือเขามาส่องคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าคุณแบบมีเสน่ห์สำหรับเขา เขามาส่องคุณแล้วเขารู้สึกเจ็บปวด เอา <laughs> เอาไหมล่ะ แล้วเขามาส่องคุณก็คือรู้สึกแบบเสียดายอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอ่ออธิษฐานกับอาจารย์มาว่า เอ่อขอให้เขา มาส่องเรา แล้ว รู้สึกว่าเราสวยเหรอ <laughs> ขอให้เขามาส่องเราแล้วรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ก็ได้ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ อย่าไปสาปแช่งเขานะคะ อย่าไปสาปแช่งเขา เอาให้เขาเห็นว่าเราดูดีนะคะ มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็พอนะคะ แค่นี้เขาก็จะเสียดายตายอยู่แล้วเนาะ เออ อย่าไปสาปแช่งเขาเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วใครที่สนใจอยากเรียนอะไรก็แล้วแต่คลาสต่างๆ มาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ภาคสอบถามหลังจากนี้ที่บาร์บี้ปิดคลาสในราคา Early Bird จะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้ว ใครอยาก มาแนะมาขอคำปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ก็แอดไลน์มานะคะ หรือซื้อของก็แอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย